สวัสดีจ้า ซูมให้เบิ่งเด้อนี่ พามาเก็บบักตาลไปเฮ็ดขนม แนมเบิ่งหน่วยเพิ่นคือหน่วยยังอ่อนอยู่เด้จ้ะ แต่ว่าเพิ่นแก่ละเด้อ เพราะว่าเพิ่นเป็นดกเนาะจ้ะ ต้นน้อยนำ นี่คือต้นของเพิ่นก็บ่สูงปานใดจ้ะ เพิ่นเป็นบ่กี่ปีเพิ่นก็เป็นลูก แต่ว่ามาไม่ทันกระรอกกระแตพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ กินสะกินทรายอยู่ เราจะเก็บได้ไหมเนาะวันนี้ หมู่ อันนี้เจาะจ้ะ ลูกตาล จะไปทำขนมสามสี่ลูกสิได้บ่เนาะ มันบ่ทัน เพิ่นเจาะลงมาเบิดจ้ะ หน่วยใดสุก มันก็ไปแกะกินเบิดพี่น้องเอ้ย กระรอกกระแตก็ได้ ต้นนี้ก็ยังไม่สูงนะคะนี่ ต้นเตี้ยๆ อยู่ โอ้ย ได้หน่วยเดียวบ่ เนี่ยมันตี เจาะลงมาทำลายเบิด พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินดอก เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งที่มันสุกเนาะ หน่วยเพิ่นก็อยู่เทิง ยังน้อยๆ อยากกินบักตาลอ่อนก็คือสิบ่มีปัญญากินเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> มีไผสิปีนให้ดอกเนาะ ที่เรามาดำนาทุกปีจ้ะตรงนี้ แต่ว่าปีนี้เราไม่ได้ทำนะคะ เหนื่อยแล้วพี่น้อง เฒ่าแก่มาแล้วก็เหนื่อยตัวเนาะ แฮงแต่ใส่มาเฮ็ดกระดอก ก็เลยไม่ได้ทำค่ะปีนี้ โอ้ย ได้บักตาลหน่วยเดียวพี่น้อง นี่ก็เน่าเบิดแล้วจ้ะ เอาลงมานี่ ลูกดำๆ นี่ ตกลงไปในน้ำเพิ่นก็แช่น้ำเพิ่นก็แห้งอันนี้เร็วแล้วเนาะ ตกลงมาเพิ่นก็กระทบกระเทือน บอบช้ำแน่ อยู่ได้บ่กี่มื้อเพิ่นก็เสียละจ้ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้อง ว่าสิมีเหลือให้เฮาบ่เนาะ โอ้ เสียดายเด้ มาเจาะกินของข่อยเบิด จั่งซี้ล่ะ เจาะกิน กินไม่พอหนอนก็เจาะเติม ถ้าเอาไปนี่ อันหนอนก็บ่แม่นหนอนหยังดอก ก็หนอนแมลงที่เพิ่นเจาะนี่ล่ะ บ่แม่นหนอนผีเสื้อหรือว่าหนอนแมลงวันเนาะ โอ้ย เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งจ้ะ สิมีให้เฮาเก็บบ่